สวัสดีครับ สร้างเกษตรเพียงพอสสเจ็ก วันนี้ผมก็ได้มาบริษัทหงมู่นะครับเนาะได้มาซื้อ ต้นพยุงไหหลำครับพยุงเวียดนามครับ แต่เอาเสียงเมื่อปลูกนะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่า มันเป็นไม้ราคาแพง เป็นเศรษฐกิจตัวใหม่ ผมก็เลย มาบริษัทนี่ครับ มาซื้อเบี้ยพันธุ์มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ครับ เป็นเบี้ยพันธุ์ ของไม้พยุงไหหลำเนาะครับเนาะ บอกว่าขายกิโลละหลายบาท ผมก็สิทดสอบ ไปนำกันครับ ผมว่าสิมาทดสอบครับ ตอนนี้กับเพิ่นกำลังเฮ็ด ใบให้อยู่ ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับยังมา เนี่ยพูดเหรอ นี่ก็เป็นแปลงเพาะเนาะครับเนาะผมจะพามาเบิ่ง ต้นพยุงไหหลำ อายุ2 ปีเนาะครับเนาะ นี่ครับ เขากำลังใหญ่เนาะครับเนาะก็มีการแต่งทรงไว้เรียบร้อยบ่ให้สูงเกินไปครับประมาณ3-4 เมตรก็แต่งพุ่มไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับ มีหลายกกครับในบริษัทเพิ่น นี่ครับ มีหลายต้นครับ นี่ครับพยุงไหหลำ นี่ครับ ต้นนี้ก็ อายุ กำลังจะเข้า2 ปีแล้วครับเนาะ ไปใหญ่แล้วครับ เกือบส่ำแขนแล้วครับ นี่ครับ ในสำหรับในร้านเพิ่นก็มีหลายไส้นะครับเนาะ ไส้ใหญ่ๆเพิ่นก็ขาย80แต่ว่าไส้เล็กๆก็ขาย60 บาท นะครับสำนักจะเป็นไส้80 บาทครับ ก็มีหลายไส้มีหลายราคาครับ แต่ว่าเริ่มต้นที่60 บาทเนาะครับเนาะ นี่ครับ วันนี้ผมกาสิพา FC ไปรับใบครับ เป็นใบประกันสัญญาใบรับรองสายพันธุ์ ใบนี้เราสิเก็บไว้ไปขึ้นทะเบียนเนาะครับเนาะไปขึ้นทะเบียนกับกรมการเกษตรเพื่อการส่งออกเนาะครับเนาะถ้าบ่มีตัวนี้เราสิส่งออกประเทศนอกบ่ได้นะครับ ไปครับ มารับใบนำกันครับ ครับ ผมก็ได้ใบยังวะครับเนี่ย
ใบรับรองสายพันธุ์ค่ะ
ผมได้ใบรับรองสายพันธุ์พร้อมครับ ต้นกล้าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เป็นใบรับรองสายพันธุ์ ใบที่เขาต้องเก็บไว้ให้ดีเนาะครับเนาะเพื่อว่าจะเอาไปขึ้นทะเบียนเนาะครับเนาะกับเกษตรอำเภอ ในวันข้างหน้าในเมื่อต้นกล้าเขาได้อายุ3 ปีขึ้นไป ในทางคลิปที่ผมรับชมมาว่า3 ปีขึ้นไปเพิ่นจะพาขึ้นทะเบียน เพื่อเป็นข้อมูลเพื่อจะส่งออกได้นะครับเนาะคันถ้าผมมีตัวนี้ที่ส่งออกบ่ได้ ตามที่ผมศึกษามาในคลิปของคุณโต้ง เขาต้องเก็บใบนี้ไว้ให้ดี เพื่อวันข้างหน้านะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับต้องเก็บไว้ดีนะครับ ครับผม ในที่สุดพันธุ์ไม้ฮวงหัวหลี่เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านผมเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ โดยการไปซื้อด้วยตัวเอง วันนี้ผมก็ สิมาปลูกครับ สิมาปลูกไว้ รอบบ้านครับ ปลูกไว้แถวนาบ้านส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็สิไปปลูกแถว สวนปลามะพร้าวนะครับเนาะที่ปลามะพร้าว ที่ต้นยังบ่ใหญ่ที่ผมกำลังปลูกมะพร้าวในสวนนั่น มาลุ้นกันครับ โลละ12,000โลละหมื่นกว่าบาท รวยรวยรวยครับงานนี้รวยรวย บ่รวยบ่รู้ไปครับ บ่ลองก็บ่รู้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ